เพลี้ยขาวที่ทุกท่านและ เอฟ ซี หลายๆท่านถามกันมาว่ากำจัดอย่างไร เพลี้ยขาวและมดตอนนี้นะครับระบาดมากเลยครับในหน้าฝน เมื่อเพลี้ยขาวหรือเพลี้ยแป้งที่ทุกท่านหรือบางท่านอาจจะไม่รู้นะครับว่าเพลี้ยที่ใบพืชแบบนี้คือเพลี้ยแป้ง เมื่อเข้าทำลายต้นพืชแล้วจะทำให้ต้นพืชเป็นสภาพแบบนี้ครับเฉาและต่อไปนะครับต้นของพืชจะแห้งและตายในที่สุดเลยครับ ตอนนี้นะครับต้นมะเขือต้นนี้นะครับโดนเพลี้ยขาวและมดเข้าทำลายทั้งต้นเลยครับ เดี๋ยววันนี้นะครับผมจะทำน้ำยาในการกำจัดเพลี้ยขาวป้องกันเพลี้ยขาวและป้องกันมดที่จะขนเพลี้ยขึ้นต้นพืชเดี๋ยวตามมาดูกันเลยครับ สวัสดีครับทุกท่านเลขที่ช่องวิถีไทย p.channel นะครับในวันนี้แนวทางเกษตรลดต้นทุนประหยัดรายจ่ายภายในครัวเรือนของเราในการกำจัดเพลี้ยขาวซึ่งทุกท่านอาจจะเข้าใจผิดนะครับว่าเพลี้ยที่เป็นจุดขาวๆบนต้นพืชและใบพืชคือเพลี้ยขาวแต่ความจริงแล้วเพลี้ยขาวคือเพลี้ยแป้งนั่นเองครับบางท่านหรือหลายๆท่านอาจจะไม่รู้นะครับในวันนี้ผมจึงพาทุกท่านมากำจัดเพลี้ยขาวหรือว่าเพลี้ยแป้งซึ่ง เอฟ ซี ถามกันมาหลายท่านเลยนะครับว่าวิธีการกำจัดเพลี้ยขาวหรือเพลี้ยแป้งทำอย่างไรเดี๋ยวตามมาดูกันอีกรอบหนึ่งครับ ส่วนผสมในการกำจัดเพลี้ยขาวหรือเพลี้ยแป้งในวันนี้นะครับผมจะมาแนะนำสี่ตัวนี้เลยครับตัวที่หนึ่งคือน้ำเปล่าที่เราจำเป็นจะต้องใช้เลยนะครับ ถ้าใครมีสวนเล็กๆใช้น้ำเปล่าแค่เพียงหนึ่งลิตรก็พอครับและส่วนผสมตัวต่อไปคือ น้ำส้มสายชูทุกยี่ห้อใช้ได้หมดเลยครับ น้ำยาล้างจานช่วยทำสารจับใบเป็นอย่างดีและกำจัดมดแมลงแบบได้ผลดีเหมือนกันเลยครับ และตัวสุดท้ายคือน้ำส้มควันไม้น้ำส้มควันไม้ถ้าทุกท่านไม่มีไม่ต้องใช้ก็ได้นะครับแต่ถ้าเรามีแล้วช่วยกำจัดเพลี้ยแป้งหรือว่าเพลี้ยขาวได้ทุกชนิดเลยนะครับและน้ำส้มควันไม้ยังช่วยในการป้องกันมดแมลงได้ดีมากเลยครับกลิ่นของน้ำส้มควันไม้จะมีกลิ่นของการเผาไหม้และสารอีกหลายชนิดช่วยในการกำจัดมดกำจัดแมลงและป้องกันได้เลยครับเดี๋ยวเรามาดูส่วนผสมกันง่ายๆเลยครับ น้ำเปล่าหนึ่งลิตรเราจะใช้น้ำส้มสายชูนะครับประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะครับ น้ำส้มสายชูเราจะต้องใช้ด้วยความระมัดระวังเพราะว่าถ้าเราใช้น้ำส้มสายชูจำนวนมากอาจจะทำให้ใบพืชไหม้ได้นะครับ และส่วนผสมตัวต่อไปผมจะมาใช้เป็นสารจับใบคือน้ำยาล้างจานผมจะใช้น้ำยาล้างจานประมาณหนึ่งช้อนชานะครับ และส่วนผสมตัวสุดท้ายผมจะมาใช้เป็นน้ำส้มควันไม้ครับเราใช้เพียงนิดหน่อยก็พอครับเพราะว่าน้ำส้มควันไม้จะมีฤทธิ์ที่ดีมากเลยครับ เราใช้แค่ประมาณหนึ่งช้อนชาก็พอครับ แล้วเราคนส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันอีกที เมื่อส่วนผสมเข้ากันดีแล้วเราจะใส่ถังฉีดพ่นกันเลยครับ ใครมีสวนเล็กๆใช้เพียงกระป๋องป๊อกกี้ก็พอนะครับแต่ถ้าใครมีสวนใหญ่ๆใช้เป็นถังฉีดพ่นจะดีที่สุดเลยครับ การกำจัดเพลี้ยแป้งหรือเพลี้ยขาวการป้องกันมดแมลงที่จะขนเพลี้ยขึ้นต้นพืชนะครับใช้เพียงแค่นี้ก็พอครับเดี๋ยวเราจะมาดูผลลัพธ์กันนะครับว่าเพลี้ยแป้งหรือว่าเพลี้ยขาวที่ทุกท่านเข้าใจกันนะครับว่าเพลี้ยแบบนี้จะออกจากใบพืชได้หรือเปล่านะครับเดี๋ยวผมจะใช้วิธีการฉีดพ่นครับ มดเป็นตัวการในการเกิดเพลี้ยขนเพลี้ยขึ้นต้นพืชเมื่อเราใช้ส่วนผสมสูตรนี้ในการกำจัดเพลี้ยแป้งแล้วส่วนผสมสูตรนี้ยังป้องกันมดแมลงได้ดีด้วยครับเดี๋ยวผมจะลองฉีดไปที่เพลี้ยแป้งหรือว่าเพลี้ยขาวนะครับ เดี๋ยวดูนะครับว่าส่วนผสมสูตรนี้จะทำให้เพลี้ยแป้งหรือว่าเพลี้ยขาวแบบนี้นะครับออกจากใบพืชแบบง่ายๆหรือเปล่านะครับเดี๋ยวผมใช้มือลองลูบดูนะครับเห็นไหมครับหลุดได้แบบง่ายๆเลยครับ แสดงว่าสูตรนี้ใช้ได้ผลดีในการกำจัดเพลี้ยขาวที่ต้นพืชทุกชนิดหรือว่าเพลี้ยแป้งนะครับในการฉีดพ่นสำหรับสูตรนี้นะครับเราใช้เพียงเจ็ดวันต่อหนึ่งครั้งก็พอครับเพราะว่าสูตรนี้จะติดกับใบพืชทนนานเลยครับ และคลิปนี้ถ้าท่านมีข้อสงสัยอย่างไรนะครับฝากคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปทางช่องวิถีไทย p.channel ได้นะครับและคลิปนี้ผมว่าทุกท่านจะได้รับประโยชน์ในการใช้สูตรนี้ในการกำจัดเพลี้ยขาวหรือว่าเพลี้ยแป้งกำจัดมดไล่มดและป้องกันมดแมลงที่จะขนเพลี้ยขึ้นต้นพืชลองทำใช้ดูได้ครับได้ผลดีแน่นอนเลยครับ และคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับในการแนะนำในการกำจัดเพลี้ยแป้งหรือว่าเพลี้ยขาวที่ เอฟ ซี และหลายๆท่านถามกันมานะครับว่าวิธีการกำจัดเพลี้ยขาวหรือว่าเพลี้ยแป้งทำอย่างไรผมได้ทำให้ดูแล้วนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องวิถีไทย p.channel ด้วยนะครับขอบคุณมากครับจากวิถีไทย p.channel ครับผมการกำจัดเพลี้ยขาวหรือว่าเพลี้ยแป้งเราจะฉีดพ่นตอนช่วงเย็นถึงพลบค่ำและใช้ทุกๆเจ็ดวันต้นพืชเราจะปลอดภัยจากเพลี้ยแป้งหรือว่าเพลี้ยขาวอีกนานเลยครับดูกันเลยครับว่าเพลี้ยแบบนี้จะออกจากใบพืชแบบง่ายและฝ่อในที่สุดเลยครับ